พร้อม สวัสดีค่ะ ผัดแบบเข้มข้นนะคะ ผัด แบบเข้มข้นเข้มข้นค่ะ ใส่ผงชูรสใส่รสดีพอธรรมดาล่ะค่ะ เครื่องผัดก็จะมีพริกสดตำใส่กระเทียม เอาไปผัดค่ะ ที่สำคัญหอยอะเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินมีหยังอยู่ในหอย บางบางบางหน่วยมันก็จะจะเน่านะคะ เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็คาร์เนชั่นค่ะ มีดินอยู่ข้างในต้องระวังค่ะ ล้างนี่ต้องแกะเบิ่งทุกหน่วยเลยเด้อค่ะ ผัดหอยลาย ปรุงรสทุกอย่างแล้วก็จะปิดฝาไว้ค่ะ ให้เปลือกหอยมันอ้าเนาะค่ะ มันสะอาดอีก ขาดบ่ได้คือ แบบเข้มข้นเข้มข้นค่ะ ใส่ผงชูรสใส่รสดีพอขอบคุณหลายๆค่ะแม่สอนก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปยาวให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ผัดหอยลายอาหารกลางวันค่ะเพื่อนๆ ลูกๆกำลังซอยกันเฮ็ด ว่างๆเป็นบางเวลาค่ะเพื่อนๆพร้อมค่ะน้ำตาลพร้อม ซอสแม็กกี้พร้อม ปรุงรสทุกอย่างแล้วก็จะปิดฝาไว้ค่ะ ให้เปลือกหอยมันอ้าเนาะค่ะ มันสะอาดอีก ขอบคุณหลายๆค่ะแม่สอนก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปยาวให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ว่างๆเป็นบางเวลาค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญหอยอะเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินมีหยังอยู่ในหอย บางบางบางหน่วยมันก็จะจะเน่านะคะ แบบเข้มข้นเข้มข้นค่ะ ใส่ผงชูรสใส่รสดีพอ
โหระพาเนาะค่ะผัดหอยลายเข้ากันดี กินกับข้าวสวยร้อนร้อน ที่สำคัญหอยอะเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินมีหยังอยู่ในหอย บางบางบางหน่วยมันก็จะจะเน่านะคะ แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วผัดง่ายง่าย
แล้วก็ใส่ อั่น อั่น น้ำมันหอย พริกเผา แล้วก็ คาร์เนชั่นค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
แบบเข้มข้นเข้มข้นค่ะ ใส่ผงชูรสใส่รสดีพอ แซ่บค่ะ หอยสดดี
ขาดบ่ได้คือโหระพาเนาะค่ะผัดหอยลายเข้ากันดี กินกับข้าวสวยร้อนร้อน ที่สำคัญหอยอะเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินมีหยังอยู่ในหอย บางบางบางหน่วยมันก็จะจะเน่านะคะ ขาดบ่ได้คือ
ว่างๆเป็นบางเวลาค่ะเพื่อนๆ
แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วผัดง่ายง่าย แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วผัดง่ายง่าย
ธรรมดาล่ะค่ะ เครื่องผัดก็จะมี อั่น พริกสดตำใส่กระเทียม เอาไปผัดค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
ผัดหอยลายอาหารกลางวันค่ะเพื่อนๆ ลูกๆกำลังช่วยกันเฮ็ด
สวัสดีค่ะ
เอาข้าวผัดสู่กินค่ะ อาหารกลางวันแม่สอนบ่ได้ลงมือเองค่ะ นั่งท่ากินอย่างเดียวค่ะ <laughs>
แล้วก็ คาร์เนชั่นค่ะ
มีดินอยู่ข้างในต้องระวังค่ะ ล้างนี่ต้องแกะเบิ่งทุกหน่วยเลยเด้อค่ะผัดหอยลาย แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วผัดง่ายๆมีดินอยู่ข้างในต้องระวังค่ะ ล้างนี่ต้องแกะเบิ่งทุกหน่วยเลยเด้อค่ะผัดหอยลาย
ปรุงรสทุกอย่างแล้วก็จะ ปิดฝาไว้ค่ะให้เปลือกหอยมันอ้าเนาะค่ะ มันสิอ้าเองธรรมดาล่ะค่ะ เครื่องผัดก็จะมีพริกสดตำใส่กระเทียม เอาไปผัด ค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
ธรรมดาล่ะค่ะ เครื่องผัดก็จะมีพริกสดตำใส่กระเทียม เอาไปผัด ค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
ธรรมดาล่ะค่ะ เครื่องผัดก็จะมีพริกสดตำใส่กระเทียม เอาไปผัด ค่ะ ผัดหอยลายอาหารกลางวันค่ะเพื่อนๆลูกๆกำลังซอยกันเฮ็ด
เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
เอาข้าวผัดสู่กินค่ะ อาหารกลางวันแม่สอนบ่ได้ลงมือเองค่ะนั่งถ่ากินอย่างเดียวค่ะ <laughs> แม่สอนบ่ได้ผัดเองหรอกจ้า บ่ได้ถ่ายตอนเริ่มต้นเนาะค่ะจับกล้องบ่ทัน
มีดินอยู่ข้างในต้องระวังค่ะ ล้างนี่ต้องแกะเบิ่งทุก หน่วยเลยเด้อค่ะผัดหอยลาย
เอาข้าวผัดสู่กินค่ะ อาหารกลางวันแม่สอนบ่ได้ลงมือเองค่ะนั่งถ่ากินอย่างเดียวค่ะ <laughs>
แต่โหระพาเนาะค่ะผัดหอยลายเข้ากันดี กินกับข้าวสวยร้อนร้อน
แล้วก็ใส่อั่น อั่นน้ำมันหอยพริกเผา
แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วผัดง่ายๆ เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะแต่โหระพาเนาะค่ะผัดหอยลายเข้ากันดี กินกับข้าวสวยร้อนร้อน ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่างๆเป็นบางเวลาค่ะเพื่อนๆ
ที่สำคัญหอยอ่ะเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินมีหยังอยู่ในหอย บางบางบางหน่วยมันก็จะจะเน่านะคะ
เอาข้าวผัดสู่กินค่ะ อาหารกลางวันแม่สอนบ่ได้ลงมือเองค่ะ นั่งถ่ากินอย่างเดียวค่ะ <laughs> ผัดหอยลายอาหารกลางวันค่ะเพื่อนๆ ลูกๆกำลังซอยกันเฮ็ด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ คาร์เนชั่นค่ะ
ที่สำคัญหอยอ่ะเราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามันมีดินมีหยังอยู่ในหอย บางบางบางหน่วยมันก็จะจะเน่านะคะ
ว่างๆเป็นบางเวลาค่ะเพื่อนๆ ผัดหอยลายอาหารกลางวันค่ะเพื่อนๆ ลูกๆกำลังซอยกัน